อันนี้คืออะไรคะ แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แผงใหญ่มาก
เอ๋แล้วมันเอาไว้ทำอะไรได้
อ๋อ จะรับพลังงานแปรเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้ค่ะลูก
เคย
นี่
อ๋อ
คือ เขาเรียกว่ากระบองไฟพวกเสาจราจรลูก
เอาไว้หลบทาง อ๋อ
แต่บ้านเราไม่ได้ใช้
เวลาอยู่มืดๆแต่เว
ไม่กัน
ลา ไม่ใช่เวลาอยู่มืดๆมันจะมีไฟเหรอ
นี่ไง มันจะ เกี่ยวกับความปลอดภัยค่ะ
หนูอยากมีตู้เย็นแบบนี้แม่ นี่ไงตุ๊กตาแบบนี้ที่อาเนียเขาชอบ
อืม
ว้าวอันนี้บ่อรองนั่ง
อันนี้ปลอดโฟม
อันนี้ก็บ่อรองนั่งเหมือนกัน
มันก็น่ารักนะ
น้องเพนกวินน่ารักอ่ะแม่
มี
อยากได้อ่ะ
หมี
แม่อยากได้
โอ้โห
สิ่งอัน นั่นคือ
สนุกสนานมากมายนะคะ แล้ว
อันนี้หมี
เทให้เขาเลยอ่ะ
อันนี้มันหมา
นี่โต๊ะกินข้าว โต๊ะเหมือนโต๊ะโรงอาหารนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโซฟาเข้ามุมนะคะ
นี่ค่ะมีคัพเค้กของปลอมด้วยนะคะนี่คัพเค้กแบบ
มีหลายสีเลย โซฟาชุดนี้สามารถทำได้ หลายแบบให้น้องลงไปโมชั่นชุดโต๊ะ
หนูอยาก ขอหยิบหน่อยนะ
เซ็ตกลาง ก็จะเป็น ล็อกเอ็นล็อกนะคะ มีกระทะด้วยนะคะ นี่ ที่เราสนใจก็คืออันนี้นะคะ สามารถโยกได้แล้วก็เป็นฝักบัวได้แล้วก็เป็นสายน้ำได้ เขาบอกว่า HomeproMegahome ฉลองเปิดนะคะ ถึงวันที่ 31 ตุลา 839 บาท นี่สนใจไหมสนใจไหม นี่นะคะ ก็จะเป็น แบบติดตั้งใช่ป่ะ ไม่ต้องเจาะใช่ไหม
เฮ้ย
นี่ไง 3M
ที่เคย
คอมมาร์ท
อ่านมาดู
ไม่ต้องเจาะผนังนะคะ นี่อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้เราก็ไม่ต้องไปเจาะแล้ว เพราะเราไม่อยากเจาะผนังแล้ว มันก็คือเบอร์ 4 ราคาเท่าไหร่ 499 บาทนะคะ ตัวนี้เลย ติดผนังห้องน้ำ